มาหลอดปรับมาใหม่ทุกคนคิดว่าไงกันบ้างครับ ผมว่าเอามาออก full damage เหมือนเดิมน่าจะดี ทาร่าคิดว่าตัวเองโหดจัดครับ มาไล่ปั่นผม ผมหันกลับไปปาดสวนเขาหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นก็โดดใส่เพื่อนเขาเต็มๆ ulti ฟันเก็บโจ๊กเกอร์ไปครับ แล้วก็ตามด้วยแก๊กฉีผักสวยครับ แล้วผมก็ปาดทาร่าแบบตึงๆ ผมได้ตัดเลือดมาแล้วครับ ก็เลยยืนตีสวนทาร่าแบบตึงๆ แค่ตัดเลือดชิ้นเดียวผมก็ฟันทีพันหกพันเจ็ดทั้งแก๊กทั้งทาร่าเจ็บจัดเลยครับ หลังจากนั้นผมก็ฟันเก็บงานมาหนึ่งตัว ส่วนพี่แก๊กพยายามที่จะหนีครับ แล้วเขาใช้ flicker แบบนี้ผมก็ปล่อยแล้วกัน เซลฟิกกระโดดเหยียบหน้าคีล่าเต็มๆครับ แล้วจะหนีไปแบบนั้นผมไม่ยอมแน่นอน กระโดดช็อกสวนไปตามด้วยฉีผักแบบนี้รอดยังไงก่อน คือใครเห็นเป็นวิ่งหนีครับพี่โกเวล่าโดนผมโฟกัสหน่อย โดดเหยียบแล้วก็ฟันใส่หน้าแบบเต็มๆครับ ส่วนเซลฟิสโดนลูกหลงผมเกือบตุย แต่ว่าผมก็ยังกลับมาโฟกัสที่โกเวล่าก็ flicker ฟันเก็บงานไป เดินกลับมาเจอโจ๊กเกอร์พอดีครับ ยืนตีแบบชิวๆหลังจากนั้นก็ปาดท่าหนึ่งเก็บงาน ขึ้นบ้านกลายเป็นเรื่องง่ายเลยครับ ฝั่งข้ามเหลือแค่ สองคน เซลฟิสโดน chain ซี ซี ไปครับ หลังจากนั้นก็ร่วงกลายเป็นปุ๋ยแบบรวดเร็ว ส่วนพี่ทาร่าที่เข้ามาปั่นก็โดนผมตีตายไป ผมเห็นจังหวะสวยครับ แม้ผมจะไม่มีเลือดผมก็ช็อกตามเพื่อนเข้าไป ปาดทีนึงระเบิด true damage ออกมาอย่างเวอร์เลย แม้ผมจะตายไปนะครับ แต่ทำให้เพื่อนเล่นได้ชนะ fight ก็ดีแล้ว ทีมเราได้ god มาครับ ผมเลยตามช็อกไปที่แก๊ก พี่แก๊กเขาเสียล้างแล้วครับ แล้วก็ไม่รอด จีเข้าไปตบโกเวล่าอัดกำแพงครับ ผมพยายามที่จะตามไปเก็บ แน่นอนว่าเกมนี้เราก็สามารถชนะมาได้